รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Miss Country Girl Thailand เรียลลิตี้รูปแบบใหม่ที่อยู่เคียงข้างทุกฝันปั้นให้เป็นจริง สนับสนุนทุกความฝันโดย Rejoice และ Olay
นี่คือรายการเรียลลิตี้ที่ออกตามหาสาวงาม ตัวแทนชุมชนเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรม โดยนักสรรหาทั้ง 7 คน ชุมชนที่ทั้ง 7 คนจะต้องออกไปตามหาสาวงาม และเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมในท้องถิ่นนั้นๆ โดยคุณบอยพิษณุไปที่บ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย คุณเมเฟื่องอารมณ์ต้องเดินทางไปที่ตำบลเสมิงใต้อำเภอเสมิงใต้จังหวัดเชียงใหม่ คุณจิ๊กนวรัตน์ไปที่ชุมชนหาดส้มแป้นอำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง คุณแจ็คแฟนฉันต้องออกเดินทางไปที่ตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณก้องไปที่ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เจ๊แหม่มไปที่ตำบลหนองหลู่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี และนักสรรหาคนสุดท้าย นักสรรหาปริศนาต้องเดินทางไปที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งบอยพิษณุได้คัดเลือกสาวงามตัวแทนของบ้านตึกจังหวัดสุโขทัยมาได้แล้ว ก็คือน้องน้ำฝนนฤมลแสงภักดี พนักงานอบตที่พกพาความหวานและความงามในวัฒนธรรมมาพิชิตใจพี่บอย ขณะที่แจ็คแฟนฉันก็ได้ไปสรรหาที่ลานสกานครศรีธรรมราช และได้พบสาวตาคมผมยาว อย่างน้องมายุดาโอรานกิจ สาวงามที่ครบเครื่องด้วยความสามารถอันหลากหลายเป็นตัวแทนของชุมชนแห่งนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อละครับว่านักสรรหาคนใดจะได้ไปที่ชุมชนไหน และจะได้สาวงามตัวแทนชุมชนเป็นใคร มาชมกันต่อเลยครับ
และวันนี้ครับ ถึงคราวของนักสรรหาฝีปากจัดจ้าน คุณเจ๊แหม่มกับภารกิจที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ภารกิจครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร และใครจะเป็นตัวแทนชุมชนแห่งนี้ ไปติดตามชมกันเลยครับ
เริ่มต้นภารกิจ 48 ชั่วโมง ในการตามหาสาวงามของเจ๊แหม่ม
ถามว่าอีฉันมั่นใจขนาดไหนกับภารกิจในครั้งนี้อีฉันบอกได้เลยค่ะว่าถ้าอีฉันไม่มั่นใจอีฉันถอนตัวไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้เจ๊แหม่มจะต้องไปทำภารกิจไปหาสาวงามประจำตำบลท้องถิ่นที่หนองลู ตอนนี้ อยู่หนองไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หนองลูนี่สิเป็นปัญหาของเจ๊แหม่มเกิดมาก็ไม่เคยมานะคะสังขบุรีเนี่ย ภารกิจสำหรับคุณก็คือ คุณต้องรวบรวมสาวงามทั่วชุมชนตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีมาร่วมทำกิจกรรมกับคุณให้มากที่สุด และทำการคัดเลือกสาวงามเพียงหนึ่งเดียวเพื่อเป็นตัวแทนทูตสาวประจำชุมชนที่พร้อมเป็นตัวแทนเผยเอกลักษณ์ชุมชนสู่สายตาคนทั้งประเทศ
โดดเด่นด้วยวัฒนธรรมล้ำค่า ดินแดนแห่งมนต์ขลัง สะท้อนถึงความศรัทธาในวิถีชีวิต ผสานด้วยศิลปะวัฒนธรรมสามชนเผ่า เอกลักษณ์ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของเชื้อชาติ และที่นี่ตำบลหนองหลู่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มองเห็นชีวิตที่เดินทักทายด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าขาวนวลทั้งกะเหรี่ยงไทยมอญ พร้อมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นจนยากจะลืมเลือน และนี่คือ1ใน7ตำบลสุดยอดดินแดนแห่งศิลปะวัฒนธรรม ประทับไว้ซึ่งชีวิตที่น่าจดจำที่นี่ตำบลหนองหลู่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เจ๊แหม่มก็ได้มาพบนายกอบต.ตามที่ผบ.น็อตบอกกันแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ล่ะครับ
ทำไมดูหล่อจังเลยฮะวันนี้ดีเจเจ๊แหม่มมาจะบอกว่าก็จะมาหาน้องๆ ผู้หญิงสวยๆต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่สวยมากก็ได้
ครับผม
เอาเท่าเจ๊แหม่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอากลางๆนะแต่ว่าก็จะไปเป็นตัวแทนของสังขบุรีให้คนทั้งประเทศไทยเนี่ยได้เห็นว่า
ครับผม
มันงดงามยังไงน้องเขามีความสวยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องถามก่อนครับว่าเจ๊แหม่มชอบสเปคแบบไหนล่ะครับ
สเปคแบบเนี้ยค่ะ นะเดี๋ยวก่อนหมายถึงน้องหรือว่า
ครับ
ท่านนายกฮะ
คือทางน้องๆสาวๆนะครับ
อ๋อคืออาจจะไม่ต้องสวยมากแต่ขอเป็น ผิวดีสุขภาพผิวดีแล้วก็ผมลดงามๆหน่อยนะ
มีครับแต่เราต้องออกไปตามหาตามบ้านเอง
หรอ แล้วมันหายากไหมอ่ะ
ไม่ยากหรอกครับ ก็จะว่ายังไงดีเอาเป็นว่าก่อนอื่นนะครับผมว่าเรามาสักการะหลวงพ่อกันก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลให้การดำเนินการการหาสาวบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยดีนะครับผม
อ๋อ ที่ที่เจ๊แหม่มควรจะไปก่อนที่แรกควรจะเป็นที่ไหนดีฮะ
สะพานมอญครับ
สะพานมอญ
ต้องไปสะพานมอญก่อนครับ
ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะ
สวัสดีครับ
โอ๊ยตายแล้วไหนบอกเขามีภรรยาแล้วไงอย่าทำอย่างนี้ไม่งาม ณ moment ตรงนั้นเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสะพานมอญหน้าตาเป็นยังไงรู้แต่สะพานขาวอยู่ในกรุงเทพอะไรแบบนี้ อ๋อนี่ไงนู้นอนุสะพานมอญ
และนี่คือสะพานมอญ สะพานที่เชื่อมต่อวัฒนธรรมอันหลากหลายให้เป็นหนึ่งเดียวบนดินแดนแห่งนี้ สะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 850 เมตรและเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับที่ 2 ของโลกถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ข้ามแม่น้ำซองกาเรีย เชื่อมการสัญจรของแต่ละชุมชนให้เข้าถึงกันสะพานแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยวิถีชีวิตของชุมชนที่ทุกคนต่างรักษาและอนุรักษ์ให้โดดเด่นไม่เหมือนใครที่นี่เป็นอีกแห่งหนึ่งที่คนในชุมชนภาคภูมิใจและอยากบอกให้คนทั้งโลกได้รับรู้ถึงความสวยงามในสถานที่แห่งนี้
ก็พอไปถึงปุ๊บเฮ้ยสะพานมอญอยู่ข้างหน้านี้แล้ว แล้วไหนวะผู้หญิงสวยอะไหนอะช้างเผือกอะ
เข้าสู่ชั่วโมงที่ 12 กันแล้วครับเจ๊แหม่มก็ยังหาสาวงามไม่ได้เลยครับ
เอ๊ะบ้านนู้นจะมีเปล่าวะ สวัสดีพี่ที่บ้านมีน้องสาวสวยๆเปล่า มีไหมเดี๋ยวหนูลงไปนะโอเค เอาละ เจอละ พี่ลงแพไปทางนี้ใช่ไหม
กว่าจะถึงแต่ละบ้านเดินไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย
ดูสิไม่มีใครอยู่บ้านเลย นี่ลงไปนี่เลยเหรอ ยังไม่ได้สักคนหนึ่งเลยพี่มี ในบ้านมีใครสวยๆไหมนี่สวยไหมพี่คนนี้สวยไหมว้ายตายแล้ว ทำไมต้องทาแป้งด้วยอ่ะ อยากทาแล้วสวยขึ้นไหม จริงว่า ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้นี่มันคืออะไรอ่ะข้าวอะไรอ่ะ
เอาไปแย่งข้าวเขาทานซะอย่างนั้น <laughs> มาถึงที่ก็ต้องขอลองกันสักหน่อยละครับ
แล้วนี่ เย็นนี้ถ้าว่างไปนะไปเป็นเพื่อนกันไปเชียร์นะโอเค 6 โมงเย็นนะพี่เจอกัน
เดินมาตั้งไกลทำได้แค่ชวนมาร่วมงานแม่วันนี้ภารกิจของเจ๊แหม่มท่าทางจะไม่ง่ายซะแล้วล่ะครับ
โอ้ยกว่าจะได้คนอย่างนี้เนาะหมู่บ้านก็ใหญ่ใหญ่ ฉันจะไปทางไหนต่อเดี๋ยว น้องนี่ อยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือไปนักท่องเที่ยว อ๋อมาเที่ยวเหรออ๋อโอเคโอเค
แม่ดันเป็นนักท่องเที่ยวซะอีกครับโอ้อย่างนี้ต้องไปหากันต่อแล้วครับเจ๊แหม่ม
น้องสาวสวยๆไหม มีคนแก่เหรอ ว้าเดี๋ยวขอบ้านดิ บ้านพี่มีลูกสาวสวยๆไหมอะ ไม่มีเลยเหรอ พาไปหน่อยดิ ไปเร็วๆพาไปหน่อยเร็วๆไหนสวยเอาบ้านไหนสวยพาไปหน่อยไปเร็วๆไปเอาละเอาละ
ปะโทให้มาหาสาวแต่เจ๊ดันมาได้หนุ่มเดินด้วยซะอย่างนั้น
คืนนะป้า
<laughs> ไม่รู้ว่าเจ๊จะให้มาช่วยหาหรือว่ามาเป็นเพื่อนร่วมทางกันแน่ล่ะครับ
นี่เป็นเหมือนคนแรกๆที่พอเจอปุ๊บก็แอบมีหวังแล้วไงบอก อย่างน้อยก็ให้มันเจอสักคนหนึ่งก่อนอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่18เหรอ อ๋อนี่แฟนเหรอแฟนสวยอยู่ เดินแบบเป็นนางแบบอ่ะ ลองเดี๋ยวลองสิแล้วเดินนะเดี๋ยวเดินก่อนนะดูนะ เด้อ เงี้ยเดี๋ยวลองสิลอง ลองดูรอบหนึ่งรอบเดินไป <laughs> กลับมากลับมา นี่ แฟนพูดไม่ได้เนี่ย ลำบากอยู่เหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปสื่อสารกันยังไงเนี่ย เหรอ ไปลำบากใจไม่เราไม่บังคับกันเราไม่บังคับกันอะหน้าตาไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่า เขางามในแบบที่มันอยู่ในท้องถิ่นเขาอะไม่ต้องมางามแบบคนกรุงไม่ต้องมาใส่บิ๊กอายไม่ต้องมาทำอะไรทั้งสิ้นเป็นแบบที่เขาเป็นเลยอะไรเงี้ย
ก็ต้องออกเดินทางตามหากันต่อ โดยเน้นถามหากับคนในชุมชนนี่แหละครับ
มีใช่ไหม อยู่บ้านใช่ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ว้ายว้าย นี่ <laughs> ไม่คิดจะมารับกันหน่อยเหรอดาอายุเท่าไหร่อ่ะ26แล้วเหรออ๋อจบข่าวเลย อุ้ยตายสวยเชีย เหรอจ้าจ๋าอายุเท่าไหร่ลูก อายุเท่าไหร่คะ25เหรอ จ้าจ๋าสวยดีพี่จะแหม่มมาหาผู้หญิงที่เนี่ยอยู่ที่เนี่ยไปเป็นตัวแทนของสังขะที่สำคัญคือว่าเราได้โชว์สิ่งที่เรามีอยู่ให้กับชาวโลกได้รู้ เอาเปล่า จับมือก่อนไม่เบี้ยวนะ
ว้าว ได้คนแรกกันแล้วครับแม่บทจะได้ก็ได้เลยนะครับเจ๊
ได้แล้วโอเค เฮ้ย3 ชั่วโมงแล้วชีวิตเดี๋ยวไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจะเจอป่ะเดี๋ยวก่อนไม่ได้ต้องเอาให้ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้สู้ตายเดี๋ยวแพ้คนอื่นยังจะไม่ยอม
เจ๊แหม่มเข้าไปหมู่บ้านแรกก็ได้ตัวแทนสาวงามมาเพียงคนเดียว ภารกิจในวันนี้ของเจ๊แหม่มจะสำเร็จหรือไม่ติดตามช่วงหน้าครับ